ผีบิดกีอยากนอนกับคุณเลยมาเฮี้ยนถึงบ้าน อีดอกอยากเฮี้ยนก็เฮี้ยนไปกูไม่อยู่แล้วจ๊ะเอ๋ตัวเองคิดถึงเขาเปล่าเขาอยู่ใต้ผ้าห่มมาเปิดดูสิ แนะนำหนังกีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียวตอนตีหนึ่งขณะที่เธอกำลังดื่มน้ำแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่าง เธอก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีเหลืองสดใสมายืนยิ้มแล้วก็จ้องเธออยู่หน้าบ้าน สงสัยอยากกินน้ำสะอาดสะอาด เธอก็มองด้วยความสมเพชเลยกินน้ำโชว์จากนั้นโทรศัพท์ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาจากใครก็ไม่รู้ว่า Hi มึงเป็นใคร พอเธอหันไปมองนอกหน้าต่าง ผีสาวยิ้มสวยบิดกีก็หายไปแล้ว เธอเลยแบบ โอ้กูไปนอนดีกว่าจากนั้นผีบิดกีก็ปรากฏกายขึ้นมองไปที่เธอแล้วก็โยกคอยิ้ม คิดในใจคืนนี้กูได้ที่นอนใหม่และเบื่อและสถานีรถไฟกับลานจอดรถอะตัดภาพมาที่ห้องนอน เธอก็เตรียมจะนอนและปิดไฟแล้วก็ถอดแว่น แต่พอเธอหันไปที่ประตูก็เห็นหญิงสาวในชุดเดรสสีเหลืองสดใสมายืนอยู่หน้าห้อง แต่มองไม่ค่อยชัดเพราะสายตาสั้นเลยหยิบแว่นมาใส่ มองอีกที เช็คอีกทีละกัน อ๋อไม่มีอะไรนี่นาสงสัยตาฝาด บอกแล้วว่าอย่ากินน้ำป้าเชงเยอะเดี๋ยวเป็นโรคจิตคิดไปเองพอเธอถอดแว่นแล้วหันไปอีกที เธอก็ตกใจ เพราะผีบิดกีมันเข้ามาใกล้ขึ้นเข้ามาในห้องเธอ เธอเลยรีบเปิดไฟแล้วก็เอาแว่นมาใส่ แต่ก็ไม่มีอะไร แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมาว่า กูเห็นมึงแล้วอีแก่ เธอเลยสอดส่องมองไป จู่ๆผีบิดกีก็เดินบิดกีลันลาผ่านหน้าห้องเธอไป เฮียนนักใช่ไหมกูปิดประตูล็อกห้องและมึงอย่ามาหลอกหลอนกูนะ แต่พอเธอขึ้นเตียงแล้วหันกลับไป ประตูก็เปิดเหมือนเดิม เธอก็จ้องว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นผีสาวยิ้มสวยบิดกีก็เดินบิดกีเข้ามา บิดแล้วบิดอีก นอนกับฉัน นอนกับฉัน หน้าด้านหน้าทนจริงๆ รู้ไหมว่ามีความผิดมาตรา สามร้อยหกสิบสี่ ผู้ใดไม่มีเหตุอันควรเข้าไปหรือซ่อนตัวในเคหสถานของผู้อื่น โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วบิดกีเนี่ยความผิดมาตรา สามร้อยหกสิบห้า ข้อหาใช้กีเป็นอาวุธทำลายล้างชีวภาพ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ บิดกีในยามวิกาลยอมความไม่ได้ในทุกกรณี โรคจิตนักอีบ้า เธอก็กลัวจนเอาผ้าห่มปิด แต่พอเสียงเงียบไป เธอก็เงยหน้าขึ้นมามอง <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ และแล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นแล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมาว่า เขาอยู่ใต้ผ้าห่มมาแต่เอง บูบูเปิดผ้าห่มดูสิ พอเธอเปิดผ้าห่มออกมา เธอก็ถึงกับช็อกแล้วก็ร้องกรี๊ดออกมาเมื่อเห็นผีบิดกีตาแดงฉ่ำ Finally มันก็พุ่งเข้ามาสิงกีเธอ น่ากลัวที่สุดโรคจิตได้ใจกูจริงๆเลย ระวังใต้ผ้าห่มไว้ให้ดีๆเถอะ เพราะมันจะไปสิงกีคุณ เกียมเป็นผีสาวยิ้มสวยบิดกีคนต่อไปได้เลย